ระบบภูมิคุ้มกันเพราะว่าที่ผ่านมาป๋า ค่ะผ่านมา2 ปี 3 ปีจนเศรษฐกิจพังพินาศทั้งหมดเนี่ย ก็เพราะ เชื้อโรคต่างๆพวกเชื้อโรคต่างๆนะลูกเขาเรียกว่า pathogen patho นะลูก พวกแอนติเจนพวกเชื้อโรคต่างๆอาจจะเป็นพวกไวรัสก็ได้ลูก ไวรัสแบคทีเรีย ไวรัสแบคทีเรียหรือ fungus ก็ได้ลูก fungi พวกเชื้อราก็ได้ นะฮะ พวกนี้ลูกมันจะ infect เข้ามาในร่างกายของเราคำว่า infect แปลว่าอะไรป๋า infect แปลว่าเจาะเข้ามาในร่างกายครูกาแฟถามนิดนึงเงยหน้ามองครูกาแฟอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรอันนี้คือแมส แมสยุคแรกๆซื้อมาทำอะไรบอกฉัน แมสยุคแรกๆซื้อมาทำอะไร เอาแรกๆเลย กันไอ ไม่ใช่ จำได้ไหมที่เรารณรงค์กันอะ สองปีบวกๆก่อนที่โควิดจะหนักๆอะช่วงมกรากุมภา ถูกต้องกันฝุ่นชื่อว่าอะไรนะ PM 2.5 เก่งมากลูกขึ้นมาสอนแทนครูเลยมาลูกมานะฮะโอ้ไม่นะฮะ PM 2เธอจำได้ไหมตื่นเช้ามาว้าว let it go let it go วิหมอก วิหมอก นึกว่าอยู่อะไรลูกนึกว่าอยู่ดอยอินทนนท์ ตื่นเช้ามาขาวหมดเลยฉันอยู่คอนโดฉันมองมาที่ตรงสยามว้าวหมอกแต่เช้าเลย FOG fog หมอกทีนี้ออกมามันไม่ใช่หมอก หมอกมันคือไอน้ำใช่ไหม ใช่ไหมไอน้ำตอนเช้าแล้วมันจะมีลักษณะเป็นไง พอหมอกอะเปิดหน้าต่างมาว้าว มันชื้นมันสดชื่น แต่เราออกมาเอ้ามันไม่ใช่หมอก